อ่า ตอนนี้ ผอผอมาโนดกับท่านสบ
อืม
<laughs> กิจจักรพิบูลกำลังทำอะไรกันหรือคะเนี่ย ว้าวกำลังโต้ลมหนาวนะคะโต้ลมหนาว
มาเนอะ
กับ
จุ
อาหารที
แก้วเพียแก้วผ่ม
เอ่อ
กับผักเอ้ย
น่าทานมากๆเลยนะคะ
ผักสะระแหน่เนี่ย
น่ารับประทานมากๆเลย ดูสิเนี่ยอุ๊ยบรรยากาศนี่สุดยอดเลยค่ะเนี่ย
นี่ ขาหมูผัก
ที่ ส้มปลาน้อยคันทรีวิวนะคะ ตอนนี้
ผักไอ้ หอมเปรย์หอมหอมเปรย์
รักหน้าหักทำอะไรอยากกินด้วยเหรอ น้องหน้า น้องน่ารักนะคะ น้องหน้าหัก อันนี้ก็อยากกินด้วยใช่ไหม น้องหน้าหักอยากกินด้วย และโอเว่นล่ะโอเว่นอยากกินด้วยไหมคะ โอเว่น วันนี้โอเว่นไม่สนใจ แต่หน้าหักนี่สนใจเนาะ อืม ดูที่เนี่ย บรรยากาศนี้ก็ขอเก็บภาพหน่อยก็แล้วกันนะคะวันนี้ นี่เด็กๆก็นอนสบายที่สนามหญ้านะคะ อ่า นี่ไง บรรยากาศยามเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ เห็นแต่พออมาโนด ถ่ายคลิปให้ดูแต่วันนี้มาถ่ายเองนะเนี่ย
มันจะบ้าไปเลย
อ่าป้าเปียกมาถ่ายเองเลยสำหรับวันนี้นะคะ มาถ่ายเองเลยสำหรับวันนี้ จาก กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะป้าเปียก